Halus. Oh, mantap. สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาพามาเที่ยววัดท่าซุงสาขาเก้า ที่วัดท่าซุงสาขาเก้านะครับ จะมีประติมากรรม สำหรับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าประติมากรรมทางด้าน พุทธศิลป์นะครับ แล้วก็ เป็นภาพเล่าเรื่องเล่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับ โดยปกติก็จะมีจุดคัดกรองเพื่อป้องกันโรคระบาดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โควิดก็ยังมีที่ จะต้องคัดกรองกันอยู่นะครับ นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าหากว่าสุภาพสตรีนะครับ ถ้าหากว่าไม่ค่อย หรือว่าถ้ากางเกงสั้นหรือว่าเสื้อผ้าไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีจุดนะครับ เพื่อให้เปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อ เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่นะครับเพื่อนๆที่จะมานะครับ ถ้าหากว่า เมื่อไม่มีชุดก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ กับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่นี่เจ้าหน้าที่ใจดีทุกท่านเลยครับ ต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ตอนนี้น้องเพลงก็ได้ผ้าถุงแล้วนะครับ ได้ผ้าถุงแล้ว ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผ้าถุงแล้วก็เรียบร้อยคือเราจะเข้ามาชมพุทธศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อนๆที่จะเข้ามาชมนะครับ ในวัดท่าซุงเก้านะครับ ก็ ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ แต่ท่านที่มาแล้วถ้าไม่มีก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ มีให้ ให้ใส่นะครับ แล้วตอนนี้สาวเพลงก็ยังอยู่ในชุดผ้าสิ้นนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ในบรรยากาศก็ สงบร่มเย็นมากครับ จะมีการเปิดเพลงบรรเลงเบาๆนะครับ นี่ครับดู เพื่อนๆดูนะครับ พุทธศิลป์นะครับ ใน ในเขาเรียกว่าวิหารแก้วนะครับ ของวัดท่าซุงสาขาเก้านะครับ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เพื่อนๆดูนะครับงดงามมากเลยครับ เดี๋ยวบ่าวกบและสาวเพลงนะครับ จะพา ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อใครอยากจะมาเที่ยวจุดแรกที่เราเข้ามานะครับ เป็น เป็นวิหารแก้วนะครับ ดูครับดูดูพุทธศิลป์ครับ งดงามมากครับ เป็น ความศรัทธานะครับของ ผู้สร้างนะครับ ท่านดูนะครับ พุทธศิลป์งดงามมากนะครับ ทุกๆองค์เลยครับ ถ้าใคร เห็นในภาพนี้ว่าสวยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านได้มาในสถานที่จริงนะครับจะสวยงามกว่านี้มากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าจะสวยขนาดไหนนะตามมานะคะ
เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ด้านหน้าสวยขนาดนี้ครับ ยังมีด้านในอีกนะครับเนี่ย ด้านในสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงห้องโถงนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู ดู วันนี้สาวเพลงดูเรียบร้อยน่าดูเลยครับเนี่ย ดูกริยาเหมือนกับสาวชาวบ้านยุคโบราณเลยครับ แต่ตอนนี้ก็มาถึง ห้องโถงนะครับแล้วก็ เป็น รอบ รอบวิหารนะครับ สวยงามมากเลยครับเป็นพุทธศิลป์นะครับ แม้แต่องค์พระประธานนะครับก็ งดงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆเห็นในภาพนี้แล้วว่าสวยครับที่สถานที่จริงนะครับสวยงามมากกว่าในภาพเยอะเลยนะครับ เป็นวิหารแก้วนะครับประดับด้วยแก้วและกระจกนะครับ ส่วนพระประธานนะครับก็งดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำบุญนะครับ ท่านที่มาต้องการที่จะทำบุญนะครับมีชุด ไตรจีวรนะครับซึ่งก็ มีไว้เตรียมไว้สำหรับ เพื่อนๆที่จะมาทำบุญนะครับมีพนักงานต้อนรับเรียบร้อยนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่ อยากจะทำบุญด้วยนะครับยังไงก็มาเที่ยวแล้วนะครับ ก็ทำบุญด้วยกันไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น โถงกว้างนะครับ ไว้สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่จะมากราบนะครับบูชา พระประธานในวิหารนี้ครับ งดงามมากเลยครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ป้ายสำหรับคำบูชานะครับ ก็ มีให้พวกเราได้ได้ชมกันนะครับจะได้กล่าวคำบูชาได้ถูกต้องนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ กล่าวคำขอขมากรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ บริเวณโถงใหญ่นะครับซึ่ง มีองค์พระประธานนะครับ เขาจะมีกฎข้อห้ามนะครับห้าม เพื่อนๆหรือว่า ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเที่ยวในสถานที่นี้นะครับห้ามยืนถ่ายรูปหน้าพระประธานนะครับโดยเด็ดขาดนะครับก็ เพื่อนๆที่มาก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ นู้นสาวเพลงไปนู้นแล้ว
นี่ก็จะเป็นที่ทำบุญติดกระจกนะคะ กระจกเงาโดยหยิบมาแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ มาเขียนชื่อ มาเขียนชื่อของเรานะคะ แล้วพอเราเขียนเสร็จชื่อของเราเราก็จะเอาวางไว้ในพาน แล้วเขาก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะเอามาติดพระประธานติดพระติด ฝาผนัง แล้วก็จะ ทำบุญตามศรัทธาได้เลย ไปเดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อกัน
ตอนนี้สาวเพลงกำลัง ลงชื่ออยู่ในแผ่นกระจกนะครับ แผ่นกระจกที่มีวางอยู่นี้นะครับก็ เป็นแผ่นกระจกที่จะนำไปติด ตามวิหารนะครับที่กำลัง สร้างอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆที่มาก็ทำบุญตามศรัทธานะครับแล้วก็ลงชื่อไว้นะครับเพื่อ เป็น อนุสรณ์ในลานบุญนะครับเขาเรียกว่าเนื้อนาบุญนะครับพวกเรามาถึงแล้วก็อย่าลืมนะครับมากน้อยก็ตามกำลังศรัทธาของท่านเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ นี่เป็น พระนะครับ ซึ่ง เป็นพุทธศิลป์นะครับเป็นประติมากรรมที่ สวยสดงดงามมากเลยนะครับ จะ อยู่ ตั้งเรียงรายนะครับล้อมรอบ องค์พระประธานนะครับ โดยรอบพระวิหารเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าใครผ่านมานะครับนครราชสีมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ สวยงามมากครับ ได้ทั้งได้เที่ยวนะครับได้มีความสุขแล้วก็ได้ ได้ทำบุญด้วยนะครับ นี่นะครับ มากราบไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น รูปปั้นของ หลวงปู่ปานนะครับหลวงพ่อปานวัดวังนมโคนะครับ ก็มีรูปปั้นจำลองอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็ ตรงกลางก็เป็น พระพุทธโสธรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พระราชพรหมยานนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นวัดท่าซุงสาขาเก้านะครับ งามมากครับดูกำแพง กำแพงจะเป็นแก้วทั้งหมดเลยครับก็เป็น
เต็มไปด้วย
เป็นแก้วที่ ที่สาวเพลงได้ ทำบุญแล้วก็เขียนชื่อสลักไว้บนบนหลังแผ่นแก้วนะครับก็จะมาติดอยู่ในนี้ก็ในนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าแผ่นแก้ว แต่ละแผ่นนี้นะครับก็จะมีรายชื่อของผู้ที่ทำบุญไว้ แทบจะทุกแผ่นเลยนะครับ
เขาประธานสวดมองสวดมนต์ก็ยังมองสวย
นี่เป็นด้านหลังพระประธานนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลังพระประธานนะครับ ตอนนี้สาวเพลงไปโน่นแล้ว สาวเพลงก็เซลฟี่นะครับ มือเซลฟี่นะครับ ก็สามารถเซลฟี่ได้ รอบนอกนะครับไม่ใช่หน้าพระประธานนะครับที่ที่ห้ามไว้ก็คือมีหน้าพระประธาน เพียงที่เดียวนะครับที่ห้ามยืนถ่ายรูปหรือว่าห้ามเซลฟี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวที่ก็ช่วยรักษากฎนิดนึงนะครับ นะครับนั่นก็เป็น รอบๆนะครับ เพื่อนๆดูครับสวยงามมากเลย ก็ตอนนี้ก็โควิดก็เริ่มจางบ้างแล้วนะครับเริ่มเริ่มปลอดภัยมากแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวกันแล้วนะครับ
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอะ
สาวเพลงบอกว่าเหมือนขึ้นสวรรค์เลยนะครับเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเย็นมากเลยนะครับแล้วก็ มีเพลงประกอบเบาๆนะครับแล้วก็ทำให้เหมือนกับ เหมือนเรา เหมือนเหมือนสาวเพลงอยู่บนสวรรค์นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ เพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆดูนะครับผมจะพาเพื่อนๆดูนะ เป็นประติมากรรม พระพุทธรูปนะครับที่สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวชมนะครับความงามของวัดท่าซุงสาขาเก้านะครับก็ อย่าลืมนะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมจุดอื่นกันต่อไปนะครับ สาวเพลงจะพาไป ให้อาหารปลากัน สาวเพลงเรียกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่อาหารปลาโอ้โหน้องปลาเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆดู เพียบเลย นี่ดูดู ดูดูดู โหมากมายนะครับเพื่อนๆดู ปลาหลายหลากมากเลยครับทั้งปลาดุกทั้งปลาสวาย แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนปลาที่ไม่มีเกล็ดนะครับ ตอนนี้สาวเพลงกำลังให้อาหารปลาครับ อ๋อเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ สิบบาทก็ทำให้น้องๆปลาได้ได้อิ่มท้องกันบ้างนะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับเพื่อนๆมาแล้วก็อย่าลืมนะครับมา ให้อาหารปลากันบ้างนะครับ นี่เป็นวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็อยู่บริเวณ ด้านนอก ที่เลยจาก ข้ามข้ามข้ามคลองข้ามน้ำมานะครับจากวิหารใหญ่ นะครับ นี่ แล้วเข้าไปดูด้านในครับ สวยมากนะครับมี ประติมากรรมพระพุทธรูป ที่ สวยสดงดงามมากเลยครับ
แล้วก็จะมี
ดูครับเพื่อนๆดู
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
นี่เพื่อนๆดู สวยงามมากครับ ครับ นี่เพื่อนๆดู งดงามมากครับเพื่อนๆดู นี่ครับ องค์นี้สำหรับให้เพื่อนๆที่อยากจะทำบุญปิดทองพระนะครับได้ปิดทองนะครับก็ปิดได้เฉพาะองค์นี้องค์เดียวนะครับที่อนุญาตให้ปิดทองได้นะครับก็เพื่อนๆเข้ามาก็จะได้ปิดทองนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้เป็น
เดี๋ยวขอเบาสักหน่อยก่อนนะ
หลวงพ่อรอดนะครับเนี่ย
ขอเบาเบาสักหน่อย
สวยงามมากครับเนี่ยดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ถ้าใครได้มานะครับก็จะอยู่ด้านบนบริเวณทางลงไปในวังนาคินนะครับ ปะ เดี๋ยวเราไป ชมวังนาคินกันนี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู วังนาคินครับทางลงจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าเพื่อนมาที่วัดท่าซุงเก้าครับเพื่อนๆก็จะ เจอทางลงอย่างนี้ถ้ามาถึงวัดท่าซุงเก้านะครับ หากว่าเพื่อนๆไม่ได้ลงไปวังนาคินนะครับถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นไป เราไปชมวังนาคินกัน สาวเพลงไปแล้วครับเนี่ยสาวเพลงนำหน้าไปแล้ว นี่ครับเพื่อนๆดู สวยงามมากเลยครับอันนี้เป็นกระจกที่ที่ พวกเราได้ลงชื่อไว้นะครับที่ในวิหารใหญ่ครับก็จะเอามาติดตาม บริเวณที่กำลังสร้างไม่เสร็จนะครับ รับรองว่าจะมีชื่อเพื่อนๆเนี่ยติดอยู่ที่ กระจกที่ท่านได้ลงชื่อเอาไว้นะครับ นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในการติดกระจก กระจกทุกชิ้นนะครับที่ติดอยู่นี่ก็จะมีชื่อของเพื่อนๆที่เราไปลงชื่อไปทำบุญไว้ตรงวิหารนะครับวิหารใหญ่นะครับแล้วก็ พนักงานก็จะเอามาติด บริเวณที่กำลังก่อสร้างโดยรอบบริเวณวัดนะครับที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จครับเนี่ยเพื่อนๆดู นี่เพื่อนๆดูช่าง ช่างใจเย็นมากเลยครับเนี่ยติดทีละแผ่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆคิดดูครับรอบวัดเลยติดทีละแผ่น เหนื่อยไหมครับ
อ๋อไม่เหนื่อยค่ะ
ทำยากไหมครับเนี่ย
ไม่ยากจ้ะ
ช่างบอกว่าทำไม่ยากนะครับก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับใครเข้ามาเขาก็ตอบคำถามทุกท่านนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเลือกตอบแต่บ่าวกบนะครับ เขาตอบทุกท่านนะครับ ใจดีมากเลยนะครับ ช่างใหญ่บอกว่าไปคล้องมาจากป่าเลยครับเนี่ย <laughs> นะครับต้องใช้ความพยายามแล้วก็ ใจเย็นมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนเราจะ ติดไม่ได้นะครับเพราะว่าแผ่นเล็กๆเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยติดนะครับ ก็เป็นประติมากรรมที่ต้องใช้ ความละเอียดอ่อนนะครับก็ ขอบคุณขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ นี่ครับดูดูอันนี้เป็นรูปประติมากรรมของ พระแม่ธรณีนะครับบีบมวยผมนะครับ ซึ่งก็เป็น ประติมากรรมที่สวยงามนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นทางลงนะครับ สาวเพลงไปนู่นแล้ว นะแต่ว่า สำหรับผู้สูงอายุก็จะมีราวบันไดนะครับสำหรับ พยุงกายลงไปนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขึ้นลงนะครับ เพื่อนดูนะครับ ทีนี้เราลงมานะครับถึง ด้านล่างนะครับที่วังน้ำเขียวแล้วนะครับ แรกเลยก็จะพบกับรูปปั้นของ คณาจารย์นะครับ สององค์ด้วยกันนะครับก็ เพื่อนๆก็เลือกกราบไหว้ได้นะครับ นี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆดู สวยงามมากครับ เพื่อนต้องเข้ามาดูนะครับด้านในเนี่ยมีความสวยงามมากเลยนะครับ นี่ดูครับนี่ นี่เป็นประติมากรรม ที่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมครับต้องแวะมาดูให้ได้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ทั้งเที่ยวได้สนุกด้วยนะครับแล้วก็ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับได้ทำบุญด้วย ดูครับตอนนี้สาวเพลง กำลังบูชานะครับ เพื่อที่จะกราบไหว้ขอพรนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นป้ายนะครับ เป็นป้าย พระคาถาบูชาลูกแก้วนะครับจักรพรรดิบุญยฤทธิ์หนุนดวงนะครับ เพื่อนๆที่ รู้สึกว่า กำลัง ถูก โชคชะตาเล่นงานในทางที่ไม่ค่อยดีนะครับก็มาลองมากราบไหว้บูชาท่องคาถานี้ดูนะครับก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่โดยส่วนตัวแล้ว บ่าวกบนะครับก็เชื่อในเรื่องพวกนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเลขที่ผมมาเจอ อยู่ที่เสานะครับที่กำลังก่อสร้างนะครับ แต่ว่าถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าเป็นเลขที่หลวงตามาเขียนเอาไว้นะครับก็ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเลขอะไรนะครับเพื่อนๆลองดูนะใครอยากเสี่ยงโชคก็ลองดูนะครับ หรือว่าจะเสี่ยงตามสาวเพลงก็ได้นะครับรอสักครู่นะครับอันนี้เลยนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลยครับทางนะครับไป กราบไหว้แม่นางกวักเพื่อไปขอโชคขอลาภครับแน่ๆสาวเพลงไปแล้วครับเนี่ยชอบมากเลยขอโชคลาภเสี่ยงดวงสาวเพลงนำไปแล้วครับเอาเพื่อนๆลองไปดูนะครับ มาแล้วนะครับนี่ บริเวณนี้เป็นบริเวณดั้งเดิมนะครับ เป็นบริเวณดั้งเดิมซึ่ง เขาก็จะมี ป้ายนะครับให้เพื่อนๆนะครับถอดรองเท้าไว้บริเวณภายนอกนะครับ ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ แม่นางกวักนะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ หากว่าท่านมีโอกาสได้มานะครับเพื่อนๆมาขอลาภขอโชคได้นะครับ เป็น แม่นางกวักที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของ ชาวบ้านในละแวกนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่มาทางไกลก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมากราบไหว้แม่นางกวักเพื่อขอโชคขอลาภกันนะครับสาวเพลงน่าจะขอ น่าจะขอโชค โชคใหญ่ครับดูดูขอนานเหลือเกินครับ สาวเพลงขออะไร อ๋อสาวเพลงบอกเป็นความลับครับ บริเวณนี้นะครับเป็นเทพนะครับเป็นวิหารเทพนะครับ มีสี่เทพสี่องค์ด้วยกันนะครับเรียกว่า ท้าวมหาราชทั้งสี่เลยครับ องค์แรกนะครับด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือของกล้องของจอก็คือท้าวทศรถนะครับแล้วก็องค์ที่สองก็คือท้าววิรุฬหกนะครับแล้วก็ ท้าววิรูปักษ์นะครับ แล้วองค์สุดท้ายก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณก็ทุกท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็น เทพที่คุมนะครับภูตผีปีศาจแล้วก็เหล่ายักษ์เหล่ามารทั้งหลายนะครับ เนี่ยครับหากว่าสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆถ้าใครได้มานะครับอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวในวัดท่าซุงเก้าครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณอื่นอีกนะครับเพราะว่า ในวัดท่าซุงเก้าเนี่ยมี จุดที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมได้ศึกษาได้กราบได้ไหว้มากมายหลายสถานที่นะครับซึ่งบริเวณวัดเนี่ยกว้างมากเลยครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ บริเวณนี้เป็นบริเวณวิหารนะครับของท่านปู่ท่านย่านะครับ อ่าซึ่ง เป็นที่ที่ เย็นนะครับเย็นมากๆเลยนะครับเข้ามานั่งนะ บ่าวกบกับสาวเพลงมานั่งดูก็รู้สึกเย็นนะครับแล้วก็พนักงานที่ต้อนรับก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆดูครับสวยงามมากเลยนะครับ สถาปัตยกรรม ที่งดงามนะครับ ผมเรียกถูกไหมเนาะ เอาเป็นว่าพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์ที่ ลักษณะของพระพุทธศิลป์ที่งดงามมากเลยครับลักษณะของการ ปั้นหรือว่าการ สร้างนั้นปราณีตมากนะครับฝีมือช่างนี่ ปราณีตมากนะครับ บางบริเวณนี้ก็ยัง กำลังก่อสร้างนะครับที่ยังไม่ค่อยจะเสร็จนะครับส่วนที่เสร็จไปก็ พาเพื่อนๆไปดูมาแล้วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ นะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเนี่ยเที่ยวชม ในวัดท่าซุงเก้าสาขาที่เก้านะครับวัดท่าซุงจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอ วังน้ำเขียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปเที่ยวชมกันมาพอสมควรครับก็มีทั้งสาระมีทั้งความรู้แล้วก็ได้บุญด้วยนะครับเพื่อนๆที่จะเข้ามาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าเกิดว่าผ่านมาแถวนี้หรือว่าจะไปทาง สายอีสานนะครับหากว่าท่านเป็นนักท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมแวะมาที่วัดท่าซุงสาขาเก้าอำเภอวังน้ำเขียวอาโชคดีทุกท่านบ๊ายบายครับ